ชีวิตในช่วงฤดูหนาวที่แม้ต้นไม้ยังต้องทิ้งใบเพื่อรักษาชีวิตของพวกมันไว้นี่มันก็บ่งชี้แล้วว่าชีวิตในช่วงนี้มันช่างเงียบงนันไร้ชีวิตชีวาแต่สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็รู้ดีว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่จะต้องอดทนเพื่อจะรอความสดใสกลับคืนมาในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน คนเราก็ไม่ต่างกันกิจกรรมในช่วงฤดูหนาวนี้ถูกแทนที่ด้วยการอยู่ในร่มซะมากกว่าการพาะปลูกข้างนอกนั้นก็เป็นไปไม่ได้สิ่งเดียวที่เราทำได้คือการรอคอยฤดูใบไม้ผลิไม่ได้เป็นการเริ่มต้นให้ชีวิตใหม่เพียงอย่างเดียวแต่มันคือระบบความอยู่รอดของทุกสิ่ง และนี่คือความโชคดีที่สุดแล้วที่เราได้เกิดบนโลกใบนี้ทุกคนว่าจริงไหมครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องล่องรูดูเที่ยวนะครับช่องที่จะพาทุกคนนะครับมาเก็บเห็ดเก็บพักปลูกพักนะครับผมร่วมไปถึงกิจกรรมท่องเที่ยวนะครับผมซึ่งกระเบิดตัดต่อเชือกนะครับผมพี่น้องครับกระติดพี่น้องไว้เป็น30ปีแล้วครับผมก่าจะได้มาเจอกันนะครับทุกคนก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับที่ผมจะได้มีโอกาสนะครับได้ออกมาทําคลิปให้กับทุกคนได้ อัปเดตนะครับว่าอตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับผมสาหรับเดนมาร์กเองนะครับก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับต้นไม้ก็ผลิใบนะครับเริ่มจะเขียวแล้วนะครับก่อนหน้าน,นี้เนี่ยก็ฝนไม่ค่อยตกนะครับก็จะแห้งแล้งนิดนึงนะครับเก็บเห็ด ก็ยังไม่ได้มานะครับผมเพราะว่าเห็ดเขาต้องรอฝนนะครับผมในช่วงน่าจะเป็นต้นเดือนหน้านี่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะมาให้เราได้เก็บกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดมันปูนะครับเห็ดพึ่งฤด,ดูร้อนนะครับผมแล้วเราก็เห็ดนางรมฤด,ดูร้อนก็อาจจะมาแล้วในบางส่วนนะครับผมที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็คือสวน บ้านเดินกระจกของผมเองนะครับซึ่งก็ได้มีการทําการปลูกผักไปแล้วนะครับผมเดือนหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะไปเมืองไทยในต้นเดือนกลางเดือนเมษานะครับผมก็ปลูกไว้แล้วก็ปรากฏว่าก็มีบางส่วนที่เก็บกินได้แล้วนะครับอย่างเช่นสลัดเรดิสนะครับผมแต่ที่นี้นะครับผมปัญหาของผมเนี่ยเรดิสเนี่ยก็มันเป็นบ้าใบนะเพราะวันดินอุดมสมบูรณ์มากเกินไปนะครับมันก็เลยมาเลี้ยงใบซะส่วนใหญ่นะครับมันไม่ลงหัวให้มันไม่ได้เป็นหัวนะครับเพราะว่า อะเรดดิสนะครับจะต้องชอบปลูกในดินร่วนปนทรายนั่นเองนะครับเขาถึงจะเกิดได้ดีเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยดินที่ผมปลูกเนี่ยมันก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างจยร่วนแล้วก็มีสารอาหารเยอะเกินไปนะครับผมก็เลยไม่ลงหัวก็เลยมีแต่ใบนะครับผมแล้วก็เพลี้ยลงค่อนข้างจะเยอะนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมผมจะไม่ทําให้เขาเสียเปล่านะเพราะว่าผมจะทําอาหารวันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะมาเก็บใบของหัวเรดดิสนี่นะครับผมเอาไปทํา ออมแบบอีสานนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวพาชมสวนสักน,นิดนึงนะว่าผมมีอะไรในนี้นะครับผม ฝั่งทางนน้นนะครับก็จะมีตะไคร้นะครับผมซึ่งก็มีทั้งตะไคร้ที่มาจากปีที่แล้วนะจะเอาไว้เอาเก็บไว้ในบ้านในช่วงฤดูหนาวนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่ผมเนี่ยก็เอามาแยกนะครับผมแล้วก็ให้เขาเกิดใหม่นะครับผมก็กําลังจะโตสวยนะครับผมแล้วก็จะมีตําลึงนะครับซึ่งก็ซื้อจากที่นี่แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับก็จะมีแตงกวานะครับผมซึ่งก็กําลังเลื้อยนะครับ แล้วก็จะซแซมเนี่ยนะครับก็จะมีพริกนะครับจะลงหัวไม่ลงหวห้ผมนะหัวเล,ลดิตเนี่ยผมก็ต้องเก็บแล้วเพราะว่ามันไปงับนะครับงัในภาษาสารก็คือว่ามันไปปกคลุมมันไปครอบงำมันไปปิดไปเบียดนะพริกที่ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับผมที่ปลูกไว้ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ทําให้อากาศถ่ายเทนะจาเขาจะได้โตนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นมะกรูดนะครับใบร่วงหมดเลยนะทุกคนแต่ว่าทีนี้อ,ออกมาข้างนอกเขาก็ป่งใบออกมาใหม่หมดนะครับผมก็คือ มันผลิใบออกมานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีมะนาวซึ่งมะนาวปีนี้ยังไม่ได้ออกดอก,ดอกเลยครับจริงที่น้มันออกดอกแล้วแหละแต่ว่าทีนี้มดมันเข้าไปอยู่ข้างในผมก็เลยทําการแยกกระถางน,นะครับแล้วก็เอาดินออกใหม่นะครับเปลี่ยนดินใหม่มันก็เลยทําให้ดอกที่ออกมาเนี่ยร่วงหมดเลยนะครับตอนนี้ก็มีการผลิใบแล้วครับผมแต่ว่าก็อาจจะต้องใส่ปุ๋ยพืนดินให้เขาเพื่อที่จะ,จะเร่งดอกของเขาใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะครับ ส่วนตรงตรงโน้ตนะครับก็จะมีะกระเพรานะครับใบโบโบกแล้วก็ผักอิอต,ตูนะครับซึ่งก็เก็บไปค่อนข้างจะเยอะมันก็ก็เลยไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็มีผักแยงก็มีนะครับข้างล่างก็จะเป็นสลัดนะครับผมซึ่งผมเก็บไปหลายรอบแล้วนะครับต้องรีบกินหน่อยนะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เพอร์เฟกมากๆนะครับเป็นช่วงที่กรอบแล้วก็สดมากๆแล้วก็จะมีผักชีลาวนะครับจริงๆแล้วผมปลูกทั้งผักชีลาวผักชีจีนนะแต่ว่า มนันไม่เกิดให้ผมนะครับอาจจะเป็นเมล็ดเก่าก็ได้นะก็เลยบ่อดเกิดบ่อดกินซ้ำนะครับผักซี่แต่ว่าผมโรยไว้แล้วแหละนะครับผมลอยโรยเพิ่มเป็น2ครั้งแล้วนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ,ะแล้วก็มีต้นเขาเรียกผักแพลวนะครับผม ก็กาลังสวยผมเก็บกินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วนะครับผมพอดีมันเกิดเร็วนะครับผมแล้วก็รดน้ําค่อนข้างจะเยอะเขาชอบน้ำนะครับส่วนทั้งหลังนี้นะครับผมก็จะเป็นอังวนนะครับผมซึ่งก็ออกดอกแล้วเรียบร้อยนะครับในปีนี้น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับผมเริ่มตัดแต่งกิ่งแล้วครับก็จริงๆผมไม่ได้เน้นกินผลนะเพราะว่าเอามาเป็นร่มเงาซะมากกว่านะครับบ้านเรือนกระจกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีร่มเงานะครับอย่างที่เห็นตรงนี้นะที่ผมปลูกไว้เนี่ย ให้มันเป็นร่มเงานะครับผมเป็นแบบการแสงเพราะมันจะทําให้ในนี้มันร้อนมากเกินไปอาจจะถึง40องศาเลยก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยมีการทําร่มนะครับผมแล้วมันก็สวยด้วยเนาะทุกคนเนาะก็อยากให้มันเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับอโอเคตอนนี้ก่อนที่มันจะค่าม,มืดซะก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดการกับเรดิตตรงนี้เลยนะครับนะครับไปโอเคครับ ต้นพริกจะได้มีอากาศหายใจแล้วนะทุกคนเลยม,มาเก็บกันเลยอู้นี่นี่อันนี้ได้หัวอยู่นะครับนี่อันนี้นี่ต้นมันคล้ายๆกับใบมันคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรครับทุกคนผักกาดหินนะทุกคนมันจะออกคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะต้นพริกกระเ เก็บเอาไปหมดเลยครับนี่ไม่อยากจับแรงเพลี้ยเยอะมากครับไม่รู้จะกินผักหรือกินเพีย้ยเด้อเหมือนนี่เลยไม่เป็นไรแล้วก็เอาไปลางโอ้โหดูดิทุกคนพนณาไปเพีย้ยกันใช่ว่า จากนี้เป็นต้นไปขอกระิขึ้นพริกๆเจ้าหลาเนี่ยวัน,นตอนนี้เราได้วัตถุดิบแล้วนะครับนี่เราไปอ่อมใส่ไก่กันเลยครับทุกคนมีอะไรที่จะไปอ่อมได้อีกไหมอ๋ออ่อมต้องมีตะไคร้เดี๋ยวผมเก็บตะไคร้ก่อนนะครับตะไคร้นะครับผมเก็บไปเก็บมาใกล้จะหมดแล้วเหลือแต่ก่อนหน่อยๆฮะน,น,นี่เอาต้นไนดดีนะครับเอาพวกนี้ไว้ให้มันโตดีวกว่า อ๋อน,น,น,นี่อยู่ข้างในนี่นี่นะครับก่อนี่เลยมุนเอาเลยนี่ได้แล้ว,วหนึ่งเอาสองพอนะครับเอ,อ้กต้นหนึ่งมายที่ต้นหนึ่งต้นนี้ได้ไหมเก็บแบบนี้เลยเให้ต้นเล็กมันไปโต นครับ,รบจริงๆนะครับทุกคนช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของหอมดอกหอมนะครับผมที่อยู่ตามป่าเนะเาะแต่มันใกล้จะมืดแล้วผมคิดว่าแล้วก็ฝนจะต,ตกด้วยครับก็เลยน่าจะไม่ได้ไปเก็บนะถ้าเอามาใส่ด้วยกันนะครับ่อ,อมก็น่าจะอร่อยนะครับผมเวเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันดีกว่าครับไป คือตอนนี้นะครับผมก็ล้างจากข้างนอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเพลี้ยะนะครับผมเยอะมากมากนะครับก็เดี๋ยวมาล้างอีกรอบหนึ่งในนี้นะครับผมนี่ครับเทลงไปเลยดีกว่าผัดกรอกมากมากเพลี้ยเยอะจริงๆทุกคนเขียวเหลือเลย 哎还有嘞，都好嘞。嘞嘞 เสร็จแล้วครับโอ้ยแค่ทำผักก็เหนื่อยถ้ามันไม่มีอันนั้นนะครับผมถ้าไม่มีเพลี้ยน้องทุกคนมันก็อาจจะง่ายกว่านี้อยู่ครับแต่ว่าเพื่อนว่าเราก็จริงๆมันก็กินได้แหละทุกคนไม่เป็นไรนะครับผมนี่ได้แล้วนะครับเราไปทําอาหารต่อกันเลยนะครับก่อนเดี๋ยวเรามาทําน้าพริกดีกว่าทุกคนก็ทำน้าพริกง่ายๆนะครับก็จะมีกระเทียมแล้วก็หมวสิงข่นะครับผมตะไคร้นั่นเองนะแล้วก็พริกนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่พริกนะครับผมจากปีที่แล้วนะเก็บเอาไว้ในช่องฟิตนะครับก็ได้กินอยู่ดีพี่น้องลงไปเลยครับแล้ว <c oughs> กระเทียมนะครับผมนี่สั่กไปเลยแล้วก็ตะไคร้ส่วนหนึ่งเราก็จะซอยลงไปนะครับแล้วก็ตำให้มันเป็นน้ําพริกนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็เอาลงไปใน หอ,อมของเราเลยนะครับหอมมากตั้มไปที่นี่เสร็จแล้วนะครับพอหยาบๆนะครับไม่ต้องเอาละเอียดมาหกนะครับผมน้องอย่างที่บอกนะครับส่วนนี้ปลูกมันปลูกยากปลูกเยีนได้พี่น้องเข้าก็ต้องออกให้มันคักๆนะครับนี่แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปลงไปเลยนะครับลงเปน็นหม้อแบบนี้เลยนะทุกคน,นเปิดไฟสิครับแล้วก็เรามาอานี้นะครับผมใส่ลงไปเลยนะทุกคนแล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับหอ,อมนี้ไม่ต้องเค็มนี่แบบนี้เลยเปิดไฟนะครับ แล้วก็อาอนี้ลงไปเลยนะครับผมเอาไปปูตัวหนึ่งเป็นการล้างผมมดถือได้พี่น้องเด้อสีทจังไลยก็ได้นะครับแล้วก็เราเอาอนี้ลงไปเลยนะครับผมลืมสิ่งหนึ่งไปนะครับทุกคนนี่ อันนี้เป็นเคล็ดลับความอร่อยนะครับถึงแม้เราจะตำน้ําพริกแล้วใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าการที่เราเอาน้ําพริกที่มีอยู่แล้วนะครับเอาไปใส่เพิ่มนะครับมันจะทําให้รสชาติเข้มข้นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะใส่เจลบ้องนะครับผมของแม่ของผมเองนะครับผมลงไปนะครับให้มันรวมกันนะจะได้มีรสชาตาิเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมเคล็ดลับอร่อยเลย แส่ชักชักช้อนหนึ่งนะครับก็น่าจะได้แหละนี่มีปลาตะงด้วยนะครับทุกคนนี่ครับหอมมัมมตตกตะไครเลยทุกคนเลยดเดี๋ยวมาหั่นไก่เลยนะครับลืมทำหั่นไก่ทุกคนหั่นแล้วก็ลงไปเลย น้ำน้อยไปนะครับก็เติมน้ำนะทุกคนโอ้หอมมากจริงๆผมก็ช,ชอบซดน้ำนะแต่ว่าอย่าใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากผักก็จะมีอีกนะครับก็ถ้าเกิดว่าไก่ใกล้จะสุกนะครับแล้วก็เอาผักของเราไปเลยดูอลังการงานสร้างมากนะครับจะกินไก่หรือกินผักเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ยุบตัวลงนะครับผมว่าสุกแล้วไก่สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็ยุบเติมปลาปีกยังหน่อยนะครับนี่ด้วยความนัวนี่ถ้าใครชอบน้ำก็เติมน้ำได้เลยนะครับแต่ผมเอาอแค่นี้พอแล้วนะครับอ่ะเดือดแล้วก็น่าจะใช้ได้แล้วครับเสร็จแล้วก็ปงนะครับปงนี่ออกยกออกจากไฟนะครับมาตักกันเลยครับจริงๆก็ตื่นเต้นอยูน่นะทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับ ว้าวเอาลืมชิมชิมกันอร่อยละโอ้โหผักเยอะมากนี่ครับเขาถึงจะเรียกว่าอ่อมผักอ่อมผักใส่ไก่ไม่ใช่อ่อมไก่ใส่ผักนะว้าว ก็จะแซ่บแทหอมนี่ผักจะเยอะใครชอบผักเยอะนี่ก็คือแบบนี่เลยนะครับน้ำหน่อยจะได้สดนี่ครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนอาหารของเราวันนี้ง่ายๆมากๆนะครับผมนี่เสร็จแล้วนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเมนูนี้นะครับก็ ตั้งใจไหมก็ตั้งใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยก็คงคิดว่าหัวใบของเรดิสนะครับกินได้ไหมเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ยมกินนะครับเขาขายแต่เฉพาะหัวมันนะครับผมจริงๆแล้วมันก็เป็นพืชที่หรือเป็นผักที่กินหัวอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่มีใครเอาใบมากินนะนอกจากคนไทยหรือคนเอเชียนะครับมันก็กินได้มันก็เป็นตระกูลของคล้ายๆกับ ผักกาดนะครับผมมันเป็นคล้ายๆผักกาดนะก็สามารถกินได้นะทุกคนก็เอามาดัดแปลงประยุกต์นะครับพอดีผมปลูกแล้วมันก็ให้ใบให้ลําต้นมากกว่าหัวนะครับก็ต้องทําแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะมันมีความขื่นๆเขาเรียกขื่นๆมันจะมีความเป็นแบบมันไม่ขมอะ่ะทุกคนมีใครรู้จักคําว่าขื่นในภาษาไทยเนี่ยก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ มันว่ามันแปลว่ายังไงน,นะครับมันจะเป็นออกแบบจะขมก็ไม่ขมอ่ะทุกคนร้อนอยู่่นะเนี่ยทุกคนอืมอืมอร่อยมันกรอบเป็นผักสดครับอืมไม่ค่อยเผ็ดเลยอยากให้เผ็ดกว่านี้อืม จริงๆมันออกไปทางใบของอหรือยอดของฟักทองอะไรอย่างเงี้ยครับยอดบังอื้อครับผมมันจะออกไปทางนั้นแหละครับอืมจะมีหินนิดๆน,นะครับผมกลิ่นหินนิดๆน,นะอาจจะคล้ายๆกับยอดแต่มันก็ไม่หวานเท่ากับยอดพวกฟักแมวอะไรอย่างนี้หรอกนะครับอือ ออกคล้ายๆเรดิชมันมีกลิ่นของเรดิชขึ้นมาอยู่นะครับผมถ้าใครรู้จักเคยหรือเคยกินหัวเรดิชเนี่ยก็มันจะมีกลิ่นของเรดิชออกมาประมาณนั้นนิดนึงนะครับผมเนาะโอเคนะครับทุกคนสําหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเพราะว่าหิวข้าวมากๆนะครับยังไงก็ขอบคุณสําหรับการติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้นะครับจนจบคลิปยังไงก็มาเจอกันในคลิปหน้าหวังว่าจะเป็นคลิป,ลปเก็บเหตุละกันนะครับผมเพราะว่าฝนตกมาแล้วนะครับ แล้วก็ขอให้ร้อนอีกนิดนึงนะครับเห็ดก็จะคงจะเกิดแล้วในชุดแรกนะครับผมยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าครับรบ,บ๊ายบาย